อีเสริม ตามมึงแล้วขจายมาโดนหนังยางแง่
รอกำรอกำกำลังไปกำลังไป
โอ้ยลีลานะมึงอะมาเร็ว
สวัสดีเจ้า น้องอ่ะจื่อเสริม น้องอ่ะอยู่ที่หมู่บ้านเนี่ยมาตั้งหมอกละอ่อนละ น้องนะเป็นลูกชายคนเดียวของบ้านเด้อ
ๆฮะกูคือมึงอู้แหมกำรอลูกชายอี้
แต่งานมันสุดในบ้านไง
เออลูกชายงามเอาก็มันเตอะเอา
หมู่บ้านของเปิ้ลนะอยู่ห่างจากตัวเมืองอ่ะไปหน่อยเดียวอันนะ หูก่อน้องอ่ะเป็นแจมโดดหนังยางประจำหมู่บ้านเลยเด้อ
เออแต่อีมึงก็เอามาบอกเปิ้ลเนาะ
กูชนะมึงก็แล้วกัน
เอาเตอะอีอ่ะ
แหมยางนะตึงตีจับมากเก็บเนี่ยน้องอ่ะชนะมากู้คนหมดละ
กูภูมิใจกับมึงเตอเนอร์แม่มึงถ้าจะภูมิใจหลายหลายอะ
แต่ความฝันแต่ของเปิ้ลอ่ะก็คือเปิ้ลอ่ะจะไปเป็นดีไซเนอร์
งามนะมึงอีเสริมงามแต่งามว่างามเป็นล้ำเป็นเหลืองามอย่างก็นางสาวไทยแต่มึงดูควายมึงพวกฮะล่นหนีไปตั้งไหนแล้วบอกโอ้
โอ้ตะกี้มันยังพอกูเตียวแฟชั่นอยู่เลย
ยเข้าใจเก็บของไปซ่อนหาควาย
เราเห็นพงศธรเดินไปทางนู่น
โอ้นูชี่เรียกมาบอก
เฮ้ย อีนี่มีแต่ปากไปกินข้าวเข้าใจเร็วๆไปช่วยมันซ่อนหาควายเฮ้ยไปตั้งไหนอีมึง อีโดเจ้เร็วๆเร็วๆอีโด
ลิลลี่วันนี้นะเปิ้ลไปตวยเซาะหาควายมาอีดขนาดเลยปิกบ้านมาจ้า สูมาเปิ้ลเนอ วันนี้เปิ้ลค่อยรับขนาดอะ เปิ้ลขอรับกันเด้อ
เสริมลูกใส่บาตรเด้อพระวันนี้พระมาเจ้าเลยบ้านเฮาไปปุ้นแล้วนะ
เจ้าเจ้าแล้วน้องฟังบืนรถตัวไปใส่บาตรเจ้า วันนี้ก็เป็นวันเกิดปีที่17ของเปิ้ลละ ปีหน้าเปิ้ลก็ต้องไปเรียนในมหาวิทยาลัย เปิ้ลจะไปเป็นดาว เปิ้ลจะไปเฉิดฉายในมหาวิทยาลัย
เอาแล้วมาได้จะลูกละ
ไปแล้วเจ้าไปแล้วเจ้า
เจ็บโอ้ยเจ็บอ้าว ใครอยู่ตรงนี้บ้างเนี่ย
โอ๊ยหนักอี โอ๊ยเอ้ยสวัสดีครับใครอยู่ตรงนี้ห้องเนี่ยโอ๊ยโอ๊ย
โหไปเนี่ยอย่างแม่น่ะ
ลูกฟังไปหน่อย หันตู้เจ้าเปิ้นเตียวไปไก่ล่ะกูเลยฟังบีโลเครื่องตัวไป แต่หนูมันมาดีอ่ะ
เอออันก็ไปเอาผ้าไปแจ้
เจ้าแม่
อ๋อจดหมายของมึงอ่ะ เอาเป็นอย่างมึงผีเข้ากะ
ลูกสอบติดมหาลัยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวลูกไปหาสายบัวกับนุชีกับเนอ ตัวอย่างมางามเหรอพอฮะ เฮ้ยสีชมพูเหี่ยวอ่ะ ไหนไหนอ่ะอุ้ยแล้วข้างในเป็นสีเหลืองอีกาอุ้ยแล้วก็ใบเขียวเหี่ยฮะ เนี่ยมันถึงอุดมสมบูรณ์แต่หน้าป่าไม้ของหมู่บ้านเนี่ย อุ้ยมีแมงตัวอ่ะ
อินุชชีพอเปื่อนมึงล้อตั้งแต่มาสอบติดคณะวิจิตรนะโอ้ยอย่ากับผีเจ้าเข้าสงนี่พอมันล้อหนังอูกระดินก็ไม่ไง อินุชชี มึงอู้คำอื่นเป็นนอกจากเหยอะก็ เฮ้ยกูเจ็บหัวเปื่อนกูแต่ละคนนี่นะเฮ้ยกูใครตายกูใครลาบวช ว่าละว่ามึงต้องอยู่ที่นี่
ก็เวลามาที่นี่เมื่อใดก็สบายใจกูเตือนลองเมือง พอหันกะหันไปอะไรก็มีแค่ต้นไม้อ่ะแหมย่างนะที่นี่ก็ยังเป็นโครงการที่เราทำตัวเพื่อพัฒนาชุมชนให้อย่างยั่งยืนว่าโครงการเนี่ยมันเป็นโครงการอนุรักษ์ป่าไม้รอบชุมชนไง แหมย่างนะที่เนี่ยก็จะเปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยว และให้นักท่องเที่ยวอ่ะมาแอวเนี่ยกูเลยมาอยากไปจากหมู่บ้านที่นี่เตือนเลยอ่ะ
มันก็แต่ยังมึงว่าแต่มึงแค่ไปเฮียนในเมืองนี่บ่ได้ค่ะหนู
มาใช่กูหมายถึงว่ากูอ่ะยังอยากอยู่บ้านอยู่ยังไม่อยากไปมอเตื้อไง
งามเนาะ
แม่ ลูกว่าถ้าลูกเรียนจบมหาลัยอ่ะลูกจะมาเปิดร้านตามบ้านเนี่ยแล้วก็จูนลุงป้าป้ามาแปลงแบรนด์เสื้อผ้าขายกัน แม่ว่าจะดีก่อ
อ๋ออย่ามันย่อยไปล้ำไปเหลือ
<laughs> แม่ก็ลูกก็แค่ได้กำลังใจจากแม่ได้รู้ สวัสดีเจ้า อันนี้เป็นเพราะว่าผ้าอย่างเจ้า
โอ้ยสวยนะมึงอีเสริมคอลเลกชันเซ็ตนี้ของมึงอ่ะเอามงลงไปเลยค่ะ
แต่มึงมันจะมีใครให้ซื้อก่อมันจะขายจะได้นะ
อุ้ยบ่ต้องห่วงมึงกูเอาตัวช่วยมาให้มึงละอีนุจี
ได้กับมึงคือกูนะมันฉี่มันเก่งอ่ะแต่มันจะแย่ได้กะ
โอ้ยมึงบ่ต้องห่วงเห็นมันนิ่มๆจี้นะคะโลกโซเชียลมันโอ้ยให้ปันวอกนี่มันเริดหล่าเลิงเลิศสแมนแต่งต้องอีนุชี่เท่านั้น
บอย
มันอยากได้เสื้อกู
อย่างแรกนะ
เอออย่างใดมึงสอนมันเลย
ตัวคลิกตรงนี้ก่อน แล้วตัวก็มาคลิกตรงนี้ นะแล้วถ้าตัวจะโพสต์ขาย ตัวก็แค่ใส่รูป ใส่ความเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญต้องใส่แฮชแท็กเยอะๆ อ่ะ แล้วตัวก็โพสต์ไปเลย
กามึงไว้ใจมัน
ฟัง
นู่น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 พอนี่กำล้อเมลส่งมาหมอหูเนี่ยเป็นภาษาญี่ปุ่นเขียนอากาหันนี่ เนี่ยมาเช็คพอกับล้อต้องตอบเปิ้ลมาได้นี่เปิ้ลเขียนอย่างมาแทนนั่นน่ะ
แป๊บนะ อ๋อ เขาบอกว่าจะมาที่ร้านพรุ่งนี้
อ๋อ มันค่อยสบายใจหน่อย ฮะ ไอ้อย่างก็ว่าจะมาพอที่ร้านนี่กะ มาไปเจ้า
あなたはソロンさんですか？あなたは
อ๋อเสริม
ソロンさん。はいはいはい。
แม่นแม่จะเออ yes yes เสริมเสริม yes
ソロンさん。
ของแมน แมน
あー、
yes แมน
綺麗ですね。
นี่ girl
อุ้ยกระเทยห้องรวมตัวมีอย่างกันค่ะ
เนี่ยมึงจะไปปีญี่ปุ่นให้ไหนก่อน
เออปีญี่ปุ่นที่มาหามึงวันนั้นน่ะนะ
เออเพื่อจะเอาเสื้อผ้าที่กูออกแบบอะไปแสดงงานแฟร์ที่ญี่ปุ่นพุ่นมึง
ป๊าดแล้วเปิ้ลเป็นมูยิงบักกะมึงจะล่อมูยิงละกะ
มาจ้าอีวอกเนี่ยกูเหมือนที่มักไม่ยิงรู้ เออนี่นะกูอะถ้าเยอะคนเดียวมาไหวกูก็เลยว่าจะชวนมือเขาเนี่ยมาช่วยกับคนในหมู่บ้านอย่าเพราะว่าถ้างานนี้ไปได้ดีนะ หมู่บ้านของเราอะก็จะก้าวไปสู่นามูลแฟคตอรี่เลยมึง
อุ้ยมึงรอดหน้าเอาตัวกูช่วยมึงเต็มที่เพื่อกูเนี่ยจะได้ไปเมืองนอกเมืองนาไปมีผัวฝรั่ง
เดี๋ยว ฟังไปไก่เด้อฟังไปไก่เด้อเออ
อีนี่ขัดกู
มึงนี่นะถ้า สายบัวเนี่ยมึงเป็นคนอู้นักปากเก่งถ้าแบบกูจะให้มึงเนี่ยไปชวนลุงป้าที่มึงหูจักเนี่ยมาช่วยแยกการเอาที่เปิดอู้หูเรื่องแกได้ก่อ
เออ งานสารแหนอีกะเฮ้ยมันตึงมอกกะกูอะกะกูจะปฏิเสธมึงได้ใดเดี๋ยวกูช่วยมึงเต็มที่เรื่องนี้กูจัดการเฮือ
เนียน เนี่ยตึงเหมาะกับมึงนะ
เออ
ส่วน มึงนะนุชี่หน้าที่หลักของมึงก็คือกูจะให้มึงอะทำเพจแล้วก็ตอบเมลลูกค้าอย่าเอาอย่างที่เกี่ยวกับคอมนี่นะกูให้มึงจัดการคนเดียวเลยโอเคก่อ
ได้นะ
เออเนี่ยเลิศเลิศฟังฟังฟังเนี่ยมันมีอย่างติดขัดละอ่ะเราไปเริ่มงานกันเลยดีกว่า
โอ้ยเออ โอ้ยมึงตื่นเต้นน่ะถ้าจะเลิศปานนั่นน่ะ
นุชี่มึงช่วยตื่นเต้นทุกกูหน่อยได้ก่อน โอ้
โอ้
พอมา
อีนี่มึงบอกมีฮูซึกฮูสาอย่างกะ